ไม่เป็นไรเราก็เสกให้ดีขึ้นก็ได้ <laughs> เข้าใจไหมเสกให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มพลังเข้าไปนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ท่านมาคุ้มครองเราให้ชีวิตเราดีขึ้น ยืดขาไป เอาเท้าวางแตะข้างหลังหน่อยโอเคไหมได้ไหม อธิษฐานนะ ท่องคาถาเงินล้านเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ท่องซะ อ้าว ร่างกายเรา เราคิดว่าร่างกายเราดีเปล่า
ดีในระดับหนึ่งค่ะ
หัวใจกับตามีปัญหา รู้หรือเปล่า
ตามีปัญหาอันนี้รู้ค่ะ
ระบบหัวใจเรา มันเต้นผิดจังหวะอยู่เข้าใจไหม เดี๋ยวหายใจโล่งเดี๋ยวหายใจไม่โล่งสลับกันไป มีอาการอย่างนี้หรือเปล่า ลองเช็คดู เราเรียกหายใจไม่สม่ำเสมอเข้าใจไหมหัวใจมันเต้นผิดจังหวะ เดี๋ยวก็ เหมือน เดี๋ยวก็เหมือนเอ้าเดี๋ยวก็เหมือนก็ โล่งเดี๋ยวก็ไม่โล่งเดี๋ยวก็โล่งเดี๋ยวก็ไม่โล่ง เคยเช็คระบบหัวใจเราบ้างหรือเปล่า
ยังค่ะ
รู้สึกมีอาการแบบนั้นบ้างไหม
ใช่ค่ะก็จะมีหายใจแบบติดขัดบ้าง
นี่ไงเข้าใจไหมเราไม่รู้เองไง เราคิดว่าร่างกายเรามันดีทุกจุดไง เอ้าให้เป่าให้ไหม เป่าให้แล้วนะ
มีเจ้ากรรมนายเวรไหมคะ
มันก็มีทุกคนแหละเราก็ไปทำบุญได้เรื่อยๆเจ้ากรรมที่เกี่ยวที่สิงเราโดยตรงก็จะเป็นงูมดปวกพญานาคดำผีไตโหงเจ้ากรรมทั้งหมด
อยากรู้ค่ะ
แล้วก็ ผีฟ้าด้วยนะ มันเกี่ยวกับอะไรเห็นภาพมันเหมือนลำตรงแม่น้ำโขงก็ไม่รู้ เราเคยไปเที่ยวแถว แถวเกี่ยวกับพวกแม่น้ำโขงแม่น้ำอะไรบ้างไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคย
นั่นน่ะเกี่ยวกับผีฟ้าอะไรนั่นแหละประมาณนี้ ทำบุญให้เขาด้วยนะ ทำสักกี่บาท บอกยัง600ก็ได้วัดไหนก็ได้ เดินดูโล่งหรือยัง ดูระบบหายใจด้วยนะถ้ามันโล่งมันอะไรก็ หายใจดีขึ้นโล่งขึ้นก็ใช้ได้แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
หายใจเป็นยังไงเอาเล่าให้ฟัง
หายใจดีขึ้นประมาณ 70% ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วนะทำบุญนะจ๊ะ